โซซัสโซเซเข้าสู่เขตแห่งตองอูประเทศครับท่านผู้ชม
ขอเดชะพระองค์ หม่อมฉันขอไต่สวนไอ้บุรุษแปลกหน้าที่มันกล้าบังอาจเข้ามา มึงได้รับบาดเจ็บมา มึงชื่ออะไร
ข้ามีนามว่าเจ้ายอด
เจ้ายอด มึงเป็นคนไทยหรือคนตองอูประเทศ ชื่อก็บอกแล้ว
ข้าเป็น คนไทย
ไอ้พวกศัตรูวันนี้มึงจะอยู่แล้วตายกัน
ช้าก่อน
ห้ามว่าทำไมพี่อ่ะ มันพวกศัตรูนะพี่อ่ะ
เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นคนไทย
ใช่แล้ว
แล้วรู้หรือไม่ ว่าที่นี่คือที่ใด
ข้าไม่รู้
ถ้ามึงไม่รู้ กูจะบอกให้มึงรู้ ที่นี่ คือเมืองหลวงแผ่นดินตองอูประเทศ
มึงอยู่ในความสงบนะ
กูอยากจะรู้นะ เดินโซซัดโซเซ ได้รับบาดเจ็บมาเช่นนี้ เกิดเรื่องอะไรกันขึ้นวะ
ข้าจะยอม ถูกคนไทยด้วยกัน นั่นหักหลัง วางแผนที่ทำลายข้า ข้าถึงได้ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ จึงต้องพลัดพราก มาถึงแผ่นดินตองอู
คนไทยด้วยกัน แต่กลับไม่รักกัน กัดกันเยี่ยงสุนัข ด้วยยามนี้ มึงก็คงเปรียบเหมือนสุนัขที่จนตรอก หากว่ามากไหม มึงจะย้อนรอยถอยหลัง กลับไปสู่กรุงศรีอยุธยา ก็คงจะไม่ได้ เอาอย่างนี้ไหมไอ้ยอด กูมีข้อเสนอดีๆ กูจะให้มึง มาอยู่ในแผ่นดินของตองอู แต่ว่ามึง ต้องยอมขายชาติขายแผ่นดิน มาเป็นข้าราชบริจาร รับใช้กูแค่ทันที
ไม่ เขาไม่ยอมทำแบบนั้นเด็ดขาด ข้าเกิดมาในแผ่นดินไทย ข้าจะตาย ก็ขอตายในแผ่นดินไทยเท่านั้น ข้าจะไม่ยอมเป็นทาสของชาวพม่า คนไทย ไม่เคยขายชาติ โอ้
คนไทยไม่เคยขายชาติอย่างนั้นเหรอวะ
ใช่
งั้นกูจะขอแนะนำบุคคลคนหนึ่งให้มึงได้รู้จัก บุคคลคนนี้ ที่ยืนอยู่เบื้องขวาของกู เดิมที มันหาใช่คนแผ่นดินไทย ตองอูไม่ มันมีชื่อว่าขุนไทย เป็นคนของกรุงศรีอยุธยา มันขายชาติขายแผ่นดินมาอยู่ที่แผ่นดินตองอู
เขาไม่คิดไม่ฝัน ว่าคนไทย จะขายชาติ ขายแผ่นดินโอ้
เอาล่ะ ด้วยยามนี้มันไร้ซึ่งสติเพราะฉะนั้น ราชครู
รับได้เก้าพะยะค่ะ
นำไอ้ยอดไปรักษา และนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มันจะไม่ใช่ไอ้ยอด คนแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา แต่มันจะเป็น เสมิงจานองทนายกองปีกซ้ายแห่งแผ่นดินตองอู
ขอพระเจริญพะยะค่ะ
หลวงเสมิงนี่วารุ่นเด็กร้อย